ขอตอบแบบนี้นะครับว่าการทำ eBay เนี่ยมันสายไปไหม พูดง่ายๆ eBay เนี่ยมันคือการขายสินค้าออนไลน์ใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่ามันขายเป็นแบบ Marketplace มันไม่ได้ขายแบบทำเป็นไลฟ์สดทำเป็นพวกคอนเทนต์วิดีโอพวกนั้นน่ะก็คือยังไม่ได้เน้นแบบนั้นนะครับ คือนับวันน่ะออนไลน์นะครับ มันจะยิ่งแบบอยู่บนโลกใบนี้อีกนานนะเพราะฉะนั้นสายไปไหมมันไม่สายเลย วันนี้คุณไม่ลงมือทำไม่แน่นะครับ ต่อไปอาจจะสายก็ได้ การทำ eBay เนี่ยนะครับไม่สายหรอกเนาะคุณมาเริ่มต้นลงมือทำเถอะผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราพูดถึงออนไลน์เนี่ยนะครับ มันจะเป็นอยู่มานอกสายตาเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยการขายของออนไลน์เนี่ยแทบจะอยู่มานอกสายตาก็มีแต่คนตัวเล็กปลาเล็กที่ลงมือทำลงมาขายของออนไลน์นะครับแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตัวตนกันใช่ไหมนะครับ ปรากฏว่าไอ้ตัวเล็กๆปลาเล็กๆนี่แหละที่มาลงทำเนี่ยเมื่อ 5-6 ปี 7 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มันเกิดเป็นธุรกิจเป็นกิจการที่ยิ่งใหญ่ขึ้น บางคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวร่ำรวยกับการขายของออนไลน์หลายคนเนาะให้ยกตัวอย่างไหมนะครับ อย่างบางอาซันนะครับ พิมรี่พาย อาตีใครอีก อันนี้ขอโทษนะครับที่ต้องเอ่ยชื่อนะ แต่ผมไม่ด่าเขานะครับ ยกย่องเขาด้วยซ้ำไปนะครับ ว่าเก่งมากๆ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่คนพวกนี้ไม่มีต้นทุนตั้งตอนเริ่มต้นเลยนะครับ ใช้เวลา 5-6 ปีสร้างอาณาจักรออนไลน์ของเขาขึ้นมา